ใจพิสุทธิ์ อี พี ศูนย์จุดห้า แอนนี่เฮิร์ตหนักรณจักรตัดสัมพันธ์รักเป็นได้แค่พี่น้อง เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสำหรับละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์หลังจากที่รณจักรเทศไมรอนได้ใกล้ชิดกับ หนูพุกอุ้มอิสยา มากขึ้นก็เริ่มเกิดความรู้สึกดีๆแต่งานนี้ก็ไม่ง่ายเลยเพราะมีคู่แข่งหัวใจถึงสองคนที่คอยส่งขนมจีบหนูเรื่องย่อดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์ อี พี ศูนย์จุดห้า รณจักรเทศไมรอนตัดสินใจพูดอย่างชัดเจนกับแอนนี่ หลิงหลิงสิริลักษณ์คองถึงความสัมพันธ์ที่ไม่มีทางพัฒนาได้เกินกว่าพี่น้องเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดทั้งหมดแอนนี่เสียใจจนกินเหล้าเมาเละโชคดีที่ครูแจ็ค จ๊อบทัชพลไปเจอเข้าจึงพากลับบ้านอย่างทุลักทุเลในขณะเดียวกันรณจักรก็ขอเริ่มต้นทำความรู้จักกันใหม่เพื่อให้หนูพุกอุ้มอิสยาเปิดใจอีกครั้งหนูพุกงงๆกับสิ่งที่รณจักรพูดแต่รณจักรกลับรุกหนัก แสดงออกชัดเจนขึ้นทุกวันว่ารู้สึกอย่างไรแต่มันไม่ง่ายเลยเพราะรณจักรต้องจีบหนูพุกแข่งกับครูแจ็คและปราการอ่ำอมรินทร์ที่รุกจีบหนูพุกหนักไม่แพ้กัน ใจพิสุทธิ์เทวพรหมอุ้มอิสยาเป็นเด็กกำพร้าที่มีชาติกำเนิดไม่แน่ชัดทำให้ต้องมาอยู่ในอุปการะของสายสมรซึ่งเป็นพี่สาว ของคุณพ่อบุญธรรมที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อครั้งเธออายุเพียงสิบห้าปีเท่านั้น และปัจจุบันเธอเป็นครูประจำชั้นของสุนิดาหรือส้มจี๊ดน้องสาวของเพื่อนสนิทที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ทำให้ร้อยเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพเทศไมรอนหรือคุณทหารม้าหนุ่มลูกชายคนโตของคุณชายรณพีพลตันทเสถียรกับเพียงขวัญนกสินใจต้องรับส้มจี๊ดมาอุปการะตามคำฝากฝัง รณจักรพาสุนิดาไปเข้าโรงเรียนที่ตัวเองกับพี่น้องเคยเรียนสมัยเด็กและได้เจอกับใจพิสุทธิ์หรือหนูพุกเพื่อนในวัยเด็กใจพิสุทธิ์เป็นครูประจำชั้นของสุนิดาหญิงสาวไม่ชอบหน้าชายหนุ่มเท่าไหร่เพราะยังฝังใจที่โดนเขาแกล้งบ่อยๆในขณะเดียวกันสุนิดาก็มีคู่อริคือปัมมนัสใจพิสุทธิ์พยายามหาทางให้เด็กทั้งสองหันมาดีกันโดยไม่รู้เลยว่า เมื่อเด็กทั้งสองหันมาเป็นพันธมิตรกันแล้วก็พยายามสานสัมพันธ์ระหว่างรณจักรกับใจพิสุทธิ์ด้วยแล้วรณจักรจะสามารถทลายกำแพงเรื่องราวความรู้สึกในอดีตของหนูพุกได้หรือไม่ ติดตามชมได้ในวันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้และติดตามชมละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องใจพิสุทธิ์ได้ทุกวันศุกร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม